ผู้สื่อข่าวติดตามความเคลื่อนไหวกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 30 นครขอนแก่นเกมค่ะ ซึ่งจังหวัดขอนแก่นในฐานะเจ้าภาพได้จัดการแสดงในพิธีเปิดอย่างสวยงาม เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา ที่สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่น เพื่อต้อนรับนักกีฬาเจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ ที่เข้าร่วมแข่งขันและเชียร์กีฬา ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 มีนาคม 2555 ค่ะก่อนพิธีเปิดจะเริ่มต้นขึ้น มีการแสดงดนตรีพื้นบ้านจากนักเรียนโรงเรียนสวนศึกษา ที่มาแสดงความสามารถด้านดนตรีไม่แพ้คนปกติ สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมในสนามเป็นอย่างมาก จากนั้นพิธีเปิดก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ ซึ่งจังหวัดขอนแก่นได้เตรียมการแสดงทั้งหมด 7 ชุด เริ่มที่การแสดงชุดที่ 1 ชื่อชุดพลังรักแผ่นดินถิ่นล้ำค่า ต่อด้วยชุดที่ 2 พลังรักการกีฬาสมานฉันท์ และการแสดงชุดที่ 3 พลังรักศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน พร้อมด้วยขบวนพาเหรดได้แก่ ขบวนเกียรติยศเชิญธงการแข่งขัน ป้ายการแข่งขัน ขบวนธงชาติไทย ขบวนธงจังหวัดขอนแก่น ขบวนธงนครขอนแก่นเกม ขบวนนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ ป้ายจังหวัด ธงจังหวัด และคณะเจ้าหน้าที่และนักกีฬาจากจังหวัดที่ร่วมการแข่งขันค่ะ
คำขวัญของการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งนี้ก็คือ กีฬาสานสัมพันธ์ รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว
และตามมาด้วยน้องไหมนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์นำโชคของการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ค่ะ
และที่ตามมาก็คือขบวนธงชาติไทย
จากนั้นต่อด้วยการแสดงชุดที่ 4 พลังรักไฟฝันวันเรืองรอง และปิดท้ายด้วยชุดที่ 5 พลังรักสายแสงทองนครขอนแก่นเกมค่ะ มหกรรมกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 30 มีตัวหนอนไหมชื่อว่าน้องไหมชูครบเพลิงรูปแคนค่ะ เป็นตัวนำโชค ประจำการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 30 นครขอนแก่นเกม และได้มีการบรรจุชนิดกีฬาไว้ทั้งหมด 17 กีฬา ประกอบด้วยกรีฑา โกลบอล ตะกร้อ เทเบิลเทนนิส บ็อกเซีย แบดมินตัน เปตอง ฟุตบอล ฟุตซอล ยกน้ำหนัก ยิงปืน ยิงธนู ยูโด วอลเลย์บอล ว่ายน้ำ เทนนิส บาสเกตบอล และฟันดาบ โดยมีฟุตซอลคนหูหนวกเป็นกีฬาสาธิตค่ะ การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติถือเป็นมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้กับการแข่งขันของคนปกติค่ะ อีกทั้งยังเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีของคนใจเพชร อย่างนักกีฬาคนพิการทั่วฟ้าเมืองไทย ซึ่งจะมีการขับเคี่ยวและช่วงชิงการเป็นเจ้าแห่งกีฬาคนพิการไทย มาร่วมเชียร์นักกีฬาในการแข่งขันครั้งนี้ได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 25 มีนาคมนี้ค่ะ
จังหวัดชลบุรีนั้นก็ถือว่าส่งนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่มาร่วมในกีฬาคนพิการแห่งชาติในครั้งนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ